อ่ะชุดสตาร์ทแบบมือหมุนนะคะ นี่สำหรับเครื่องยนต์ อ่าเบนซินสี่จังหวะนะคะ เรามา test ทดสอบกับเครื่องปั่นไฟ สิบห้าแรงม้าเลยเครื่องยนต์เบนซินสิบห้าแรงม้านะคะกับเครื่องปั่นไฟจะใส่ได้ไหมอ่ะลองถอดฝาเลย ฝาลานสตาร์ทมือหมุนนะคะ มันจะช่วยลดแรงตรงที่ว่ามันจะช้ากว่าดึงสตาร์ทละแน่นอนละลูกค้าบางคนว่าช้าขึ้นไปอีกแต่มันจะช่วย save ตรงกำลังแขน หรือ การสตาร์ทที่ดึงยากๆเครื่องใครเก่าๆก็ควรจะใส่ได้เปลี่ยนนะคะนี่ค่ะเครื่องยนต์เบนซินอ่าสี่จังหวะเป็นเครื่องปั่นไฟนะคะตัวใหญ่ เบ้ามันจะเบ้าอาชี้ตรงเบ้าดิเนี่ยเบ้าตรงเนี้ยค่ะถ้วยถ้วย
ถ้วย ถ้วยสตาร์ท
ถ้วยสตาร์ท เบ้ามันจะใหญ่แล้วก็หนาแล้วก็เขาเรียกว่าลึกนะคะ นี่อาชี้ใหม่ตรงเมื่อกี้ซูมเนี่ยค่ะตรงเนี้ยมันจะต้องใส่บูทเสริมเข้าไปอีกนะคะ บูทรองน็อตนะคะนี่เขาใส่บูทไปตัวนี้ต้องใส่น็อตกี่ตัวสี่ไหม
สามตัวครับ
ตัวใหญ่ก็ใส่น็อตสามตัวใช่ไหม
ครับ
อ่าแต่อย่าลืมตัวใหญ่ต้องใส่บูทนะคะ อ่า ร้านเจมก็ไม่มีเครื่องเก่านะคะต้องเอาเครื่องใหม่มา test ทดสอบลงทุนให้สุดๆนะคะแต่ถ้าลูกค้าบอกว่าเครื่องใหม่มันก็ต้องสตาร์ทง่ายถ้าใครมีเครื่องเก่าผ่านมาลองมาใส่แล้วก็สตาร์ทได้ ร้านเจ๊เป็นกันเองนะคะยกเครื่องเก่ามาให้เรา test ใส่ได้นะคะ แล้วก็เครื่องถ้าใครซื้อไปก็ ต้องเช็คสภาพเครื่องให้ดีก่อนให้เครื่องติด ก่อนนะคะซ่อมเครื่องก่อนว่างั้นเถอะบางคนไม่ได้ใช้งานมาสองปีนะคะแล้วบอกว่าใส่เลยจะสตาร์ทได้ไหมมันไม่ได้เกี่ยวนะคะฝาลานเราฝาลานสตาร์ทมือหมุน แค่ไปเปลี่ยนจากการดึง แค่ไปเปลี่ยนจากการดึงสตาร์ทนะคะนี่ลองยกฝาอ่ะ แค่ไปเปลี่ยนจากฝาลานดึงหนักๆยากๆแล้วมาเปลี่ยนเป็นฝาลานสตาร์ทหมุน เครื่องเก่าๆดึงหนักดึงไม่ได้ดึงลำบากดึงยาก มาเปลี่ยนใส่เป็นลานสตาร์ทแบบมือหมุน ให้มันดึงง่ายให้มันหมุนง่ายสตาร์ทง่ายนะคะถ้าเครื่องใครพังเสียสตาร์ทไม่ติดไม่ได้เกี่ยวนะคะอันนี้มันเป็นเครื่องช่วยสตาร์ทนะคะไม่ใช่เครื่อง ช่วยชีวิตเครื่องยนต์นะคะอ่า เครื่องยนต์ใครไม่ติดไม่เกี่ยวนะคะคุณต้องซ่อมดูแล บำรุงเครื่องให้ติดก่อนค่อยมาเปลี่ยนฝาลานสตาร์ทเราไม่ตัดต่อวิดีโอนะคะ ถอดฝาลานแล้วก็ใส่น็อต แต่เครื่องยนต์เบนซินใหญ่ตั้งแต่เก้าแรงขึ้นไป ยันสิบห้าแรงต้องใส่บูทรองน็อตด้วยนี่นะคะของโทสกะ เจ๊ใจป้ำนะคะถ้าใครมีเครื่องยนต์เบนซินดีเซลเก่ายกมาหน้าร้านนะคะ มาเดี๋ยวลองใส่ให้ว่าเครื่องเก่าๆมันจะสตาร์ทได้ไหมแต่เครื่องคุณต้องติดก่อนหน้านี้นะอ่า นี่นะคะเบนซินหมุนได้กี่รอบแล้ว อ่าเดี๋ยวค่อยนับใหม่อ่ะ ลองสตาร์ทนะคะ พอเราหมุนแบบนี้ปุ๊บ เอาฝาลานขยับมากลางๆหน่อยอ่า อ่าพอเราหมุนสตาร์ทหมุนอ่ามือหมุนหมุนไปประมาณห้ารอบเจ๊ไม่ได้นับห้าหรือหกรอบอ่ะ ลองสตาร์ทเลย ไม่ต้องติดเท้านะคะ สตาร์ทง่ายเพราะว่ามันเป็นเครื่องยนต์เบนซินเนาะ ถ้าใครมีตัวเก่าผ่านมาลองมาให้เจ๊ใส่แล้วก็สตาร์ทให้ดูนะคะ สอง สาม สี่ ห้า ห้ารอบใช่ไหมเบนซินห้ารอบอ่ะลองสตาร์ทอีกที งัดสตาร์ทได้เลยนะคะ อ่า อ่ะอีกสักรอบหนึ่ง นับนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้ารอบนะคะเบนซินห้ารอบถ้าเป็นดีเซลมันจะอยู่ประมาณเจ็ดรอบนะคะ เบนซินตัวใหญ่ห้ารอบเบนซินตัวเล็กเจ็ดรอบเฮ้ย พูดผิดดีเซลตัวใหญ่ประมาณเจ็ดรอบถ้าเบนซินตัวใหญ่ห้ารอบถ้าเบนซินตัวเล็กๆประมาณสี่รอบนะคะสี่รอบครึ่งนับแค่สี่พออ่ะเปลี่ยนฝาลานกลับ สู่สภาพเดิมอืมเพราะว่าเครื่องใหม่เบนซินเข้าใจนะคะเบนซินตัวเล็กตัวใหญ่เนี่ยเข้าใจว่ามันสตาร์ทง่าย ถ้าใครสตาร์ทง่ายไม่ต้องซื้อเพราะว่าเรามีกำลังดึงอยู่เรายังมี กำลังแรงพลังม้าดึงอยู่ก็ไม่ต้องเปลี่ยนแต่ถ้าใครซื้อเครื่องไปใช้นานๆเนี่ยอ่าแล้วเครื่องดึงยากเนี่ยอยากเปลี่ยนก็ค่อยทักมานะ ใจเย็นๆนะลูกค้านะอ่าถ้าว่ามันยุ่งยากลูกค้าไม่ชอบก็ เลื่อนผ่านได้เลยอ่า แต่ถ้าใครเครื่องเก่าๆดึงยากลานหลุด แขนเคยหลุดไปหาหมอหมดมาสี่ห้าพันลูกค้าบอกอ่ะบอกว่าดีมากเลยเจ๊เอามาขายสรรหามาขายอ่าเป็นนวัตกรรมใหม่ของเล่นใหม่คนที่เขาใช้เครื่องใหญ่ๆเนี่ยเขาจะรู้ดีอ่า นี่นะคะเราไม่ได้หยุดวิดีโอแต่อย่างใดนะคะพอถอดออกมาปุ๊บเนี่ยค่ะก็ใส่ปลั๊กเข้าไปเลยนะคะ น็อตสามตัวเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะอืม ถ้าใครซื้อเครื่องใหม่อยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้ อ่าจะได้ดึง กันง่ายๆเนาะจะได้งัดสตาร์ทหมุนฝาลาน อ่าล่าสุดลูกค้าถามคูโบต้าแบบมือหมุนเนี่ยมีไหมมีแบบง่ายๆไหมนู่นน่ะไปถึงนู่นเลยนะคะ แล้วก็มีคนถามด้วยนะคะมือหมุนรถไถมีไหมสตาร์ทกุญแจเถินพอไงเอ่ยอืม นี่นะคะพอเปลี่ยนฝาลานเป็นแบบเดิมอ่ะคุณเธอลองสตาร์ทดึงมือให้ลูกค้าดู นี่ อ่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้มันเครื่องใหม่นะคะเครื่องใหม่นะคะสตาร์ทง่ายแต่ดูช่วงชักแขนเอธงนะกลับไปเมียต้องยังไงก็ต้องได้นวด ยาหม่องให้นะคะ อ่าข้อมือด้วย อ่า อ่า ใครมีแรงเยอะ ก็ดึงได้ใครไม่ไหวให้มาซื้อฝาลานสตาร์ท แบบมือหมุนนะคะ นี่ของเบนซินมีหนึ่งชิ้นอ่ะมาฝาลาน หนึ่งชิ้นสองมือหมุน สามเขาจะมีน็อตแล้วก็บูทให้นะคะ นี่ หนึ่งชุดแบบนี้ ใครสนใจก็ติดต่อนะคะใน ติ๊งต้องก็มีตะกร้าแล้วนะคะกดสั่งได้เลย ถ้าใครอยากส่งทางไลน์สั่งทางไลน์หรือเพจก็ได้ค่ะร้านเจ๊โหดการเกษตรค่ะ
สำหรับคนมีเรือก็ใช้ได้
อ่าเครื่องยนต์ติดเรือนะคะเครื่องเรือเขาเรียกเรียกเครื่องอะไรนะ
เครื่องเรือ
เครื่องเรือใช่ไหม
ที่ดึง
อ่า
เบนซิน
ไม่ได้
ที่เป็นพวกเบนซินดีเซลท้ายเรือนะคะลูกค้าบอกว่าบางคนบอกว่า ต้องเปลี่ยนเพราะว่าดึงทีโยกเรือแทบคว่ำนะคะนี่ส่วนมากจะขายได้นะคะเอามาใครบอกว่าเก็บไว้เหอะไม่ได้ขายหรอกล็อตแรกเราเอามาห้าสิบชุดหมดแล้วนะคะสองอาทิตย์ครึ่งนะคะหมดไปแล้วล็อตนี้เอามาร้อยชุดดูดิว่าจะใช้เวลากี่วันนะคะขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมรับฟัง ร้านเจ้โหดการเกษตรค่ะ